ได้คืบเอาศอกได้ศอกเอาว่าถ้าได้จำนั้นจะ คงเข้าใจ คงเข้าใจ คุยกันวงในไม่ต้องไปวงนอกถ้าออกไปนอกวงก็คงจะไปกันใหญ่ จะไปกันใหญ่ไม่ให้เดือดร้อนท้าวมาลีวราชแค่ไปหาคุณสะอาด คุณฉลาดโดยไม่ขาดคุณจะเลี้ยวบ้านป่าจิตลุงใจก็ตรงไปนิดเดียวบ้านตากลมยายเกลียวและบ้านคุณไมตรีนั่นคุณประนี นี่คุณประนอมชวนกันไปรอมชอมที่โรงรับมาจำนำเอชา เอชา ชาชาชาเรามาจับเขาคุยกัน อับจนก็ไปโรงรับ
ฟังไม่ผิดหรอกครับ รายการโรงรับจำนรรจ์ครับไม่ใช่โรงรับจำนำเพราะว่าโรงรับจำนำความหมายตามพจนานุกรมบอกเอาไว้ว่ามันเป็นสถานที่ที่เรานำสิ่งของเนี่ยไปประกันหนี้เอาไว้ประกันหนี้แบบไหนแบบเอาเงินเขามาก่อนครับเอาไปใช้ใช้ใช้พอมีเงินเราก็เอาเงินเนี่ยไปไถ่เอาสิ่งของนั้นกลับคืนมาครับคำว่าจำนรรจ์เนี่ยมันแปลว่าการพูดจาการประนีประนอมกันมาจากคำว่าจำนันจาไงครับรายการโรงรับจำนรรจ์ทีวีเพื่อการประนีประนอมเนี่ยนะมันเกิดขึ้นมาเพื่อเรารวบรวมเอาเรื่องราวของชาวบ้านของชุมชนที่มีเรื่องราวกันเกิดขึ้นผมเคยได้ยินชาวบ้านนะครับที่เขามีเรื่องมีราวกันเนี่ยเขาบอกว่าให้มันจบที่หมู่บ้านเราได้ไหมคุยกันได้โดยไม่ต้องให้เลยไปถึงหัวสะพานข้างหน้าเลยได้ไหมได้ครับถือว่าเป็นความเข้มแข็งของคนในชุมชนที่ดูแลกันเองด้วยจิตใจครับรายการนี้มีหลากหลายรูปแบบให้ได้ดูได้ชมกันนะครับจะดูแบบเพลินๆไปหรือว่าดูไปคิดไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าจากชาวบ้านนะครับเพลงชอยรอมชอมการ์ตูนสอนกฎหมายก็มีให้ดูนะแน่จัดไป
ไก่มันเคยหายมาสองครั้งแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าใครมาเอาไปนะก็กลางคืนหัวค่ำแล้ว
เขาบอกว่า ลูกชายคุณขโมยไก่เขา ทิ้งรถไว้ แต่เจ้าตัวก็หนีไปซะแล้ว ตอนนั้นความรู้สึกเนาะ ไม่สบายใจเลย
ต้องการจะมีเรื่องต้องการจะให้ถึงลงถึงศาลแล้วด้วยความที่ว่าโมโหโดยความรู้สึกว่าเราของเราทำมาประมาณสักสามปีด้วยยันแรงงานของเราเอง
ผมก็ได้บังคับไปเองไงน้อง บางทีทำยังไง
เจ้าหน้าที่ก็เลยเป็นไงฮะก็จะต้องเรียกชาวบ้านมาประชุมกันแล้วเพื่อจะขอที่ดินคันกั้นน้ำเนี่ยก็คือที่ดินที่ชาวบ้านอยู่อาศัยนั่นแหละนะครับ
คุณบรรหง คนคงระแหง งองแงงงองแงงอะไรกัน มาเล่นเพลงฉ่อยให้อร่อยหู ลองเปลี่ยนจากกลอนรูเป็นกลอนลัน
อันที่จริงแล้วนะครับสุภาษิตของไทยที่เกี่ยวข้องกับไก่นี่มีเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าชู้ไก่แจ้นะครับหรือว่าลูกไก่ในกำมือจะบีบก็ตายจะคลายก็รอดนะครับหรือจะเป็นไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง <laughs> หรือว่าเด็กๆเคยท่องเอาไว้ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งอักษรกลางเก้าคำอันนี้ไม่เกี่ยวกับสุภาษิตอาจจะเป็นเพราะว่าวิถีชีวิตของคนไทยนะครับผูกพันอยู่กับไก่เราเลี้ยงไก่กินไข่ไก่กินเนื้อไก่บางครั้งก็เอาไปขายแต่บางทีนะครับปัญหาของคนเนี่ย อาจจะเกิดขึ้นได้เพราะไก่
ไก่มันเคยหายมาสองครั้งแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าใครมาเอาไปนะก็กลางคืนหัวค่ำแล้วแล้วก็ได้ยิน เสียงไก่มัน กระตากกระตากกลางคืนแหละ ยายบ่นว่าขอให้เจอคนที่มาลัก
ลูกชายก็ปกติก็ไม่เคยไม่เคยเที่ยวดึก ผมก็เลยเป็นห่วงนะ ก็เลยตามหารถอ่ะ ตามหารถก็ไปเจอเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าอยู่ที่นู่นบ้างเดี๋ยวก็บอกว่าอยู่ที่นี่บ้าง แต่ก็ไม่ไม่มีจุดอยู่อ่ะ
เออบอกลูกชายว่านั่งดูทีวีอยู่ออกไปดูที่มันหูหรือว่าอะไรออกไปดูเด็กมันก็วิ่งไปเหยียบไม้ไม้ไม้ที่ตั้งขวางไว้ข้างหน้าเล้าไก่นะมันดังอ่ะ เออมันก็วิ่งไปแล้วก็รุดรุดเอามาโจดไว้ที่ทางเข้าบ้านนี่แหละ
คุณโทนี่ก็ ให้ลูกชายไปแจ้ง ว่ามีคนมาขโมยไก่เด็กที่ขโมยมันไปแล้วครับเหลือแต่รถมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้เป็นหลักฐาน พอเจอรถก็ ก็สืบหาเจ้าของ
ก็เลยไปเอารถ มาเอารถมาเอาแล้วก็ไป ไปบอกจ่านั่นแหละจ่าอะไรจ่าชัยวัฒน์จ่าอะไร
คุณโทนี่ก็ไป แจ้งที่สายตรวจ เพราะว่า รู้แล้วว่ารถใครของใครใช่ไหมครับเรื่องนี้มันต้อง ทำอย่างไรให้หาเด็กที่ว่าขโมยไก่มา รับไม่ได้ว่าใครกี่คน
มีเพื่อนอีกคนหนึ่งมาบอกผมว่ารถน่ะอยู่ที่อาสาย สายไปทะเลอาสายยาว ผมก็ตามมา พอมามาเจอรถจอดอยู่ที่นี่ ห้องผมก็ รู้สึกว่าเออมันบอกว่ารถบนมันตอนแรกอ่ะ แต่ไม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 ่บอกว่ารถถูกจับอ่ะมาจอดรถก็ที่หน้าบ้านแล้วก็ไปลักไปขโมยไก่ก็ที่หลังบ้าน จากนั้นก็ผมจะเอารถกลับบ้านเลยเอารถกลับเขาไม่มีกุญแจนี่ พอมีกุญแจก็มีเจ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็นั่งอยู่ที่หน้าบ้าน สามสี่คนเขาก็เรียกเราไป เขาบอกว่า ลูกชายคุณน่ะขโมยไก่เขา ทิ้งรถไว้แต่เจ้าตัวก็หนีไปซะแล้ว ตอนนั้นความรู้สึกเนาะ ไม่สบายใจเลย
ป้าตอนแรกว่าเออจะไม่ยอมต้องเอาไว้เข็ดไอ้พวกเด็กๆนี้นะมันหลายครั้งมาแล้ว
ตอนแรกแกก็ไม่ยอม แกบอกว่าจะดัดจับหน้าเด็กอ่ะ ให้เด็กอ่ารู้สึกสักตีนึง
ดาบเจวันบอกว่าเออ เอาอย่างนี้ดีกว่า แยกกันเป็นสองฝ่าย
ตอนไกลเกลี่ยก็ แยกให้ผู้ปกครองไปอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็พาผู้เสียหายเข้าไปไกลเกลี่ยไปที่ที่โรงพักอ่ะ ที่บ้านพัก ก็ก็เราก็ไม่รู้ว่าก็ไกลเกลี่ยยังไงเนาะแต่ ไปประมาณสักหนึ่งครึ่งชั่วโมงได้
แต่คิดไปคิดมาเออถ้าหากเรามีเรื่องมีเราต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาล ไอ้เราก็มันเขาไม่ชอบอยู่แล้วใช่ไหมเออแล้วก็สงสารเด็กมันลูกหลานเรามันก็ผิดพลาดกันได้ เออก็โอเคเอาไม่เอาเรื่องก็ไม่เอาเรื่องให้เด็กมาขอขมาขอโทษแล้วก็เลี้ยกันไป
เขาก็ออกมาเขาก็บอกว่า โอเคก็ตกลงแล้ว เจ้าทุกข์ก็ยอมแล้ว แต่การยอมของเจ้าทุกข์ก็คือให้ พ่อแม่เด็กนี้ไปขอขมาถ้าไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จอย่างน้อยๆสามครั้งต้องขึ้นศาล ไหนเราต้องทำมาหากิน
ตกลงกันว่าจะให้เด็กอ่ะ เอาลูกไก่มาให้ คนละยี่สิบตัว แล้วก็มาขอขมา
ป้าก็เลยว่าเออของมันไม่หนักหนาอะไรเลยก็เออโอเคว่าเออเสือมันลูกหลานไม่อยากเอาเรื่องใช่ไหมแต่ทีหลังอย่าทำนะเขาก็ เอาไก่มาให้จริงๆด้วยแหละคนละยี่สิบตัว แล้วก็เขาก็มายกมือไหว้ขอโทษ ไก่มันลูกไก่นะแค่แค่นี้ เออแล้วไก่ ไก่ใหญ่มันก็หลายตังค์ มันก็นึกทีก็มันสงสารเด็กเด็กเด็กมันไม่รู้เรื่องอะไรเนาะมันเอาไปตามสนุกของมันนะ
เราก็ได้สบายใจกันทั้งสองฝ่าย นะเด็กก็ดีขึ้น และได้ปรับตัวดีขึ้นนะ หลังจากนั้นก็ ขอกมาเสร็จก็เด็กทุกคนก็มากราบพ่อแม่อีกทีนะสัญญากับพ่อแม่ทุกคนว่าต่อไปจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว อยากจะบอกผู้ปกครองทุกคนนะ สอนลูกหรือบอกลูกว่าอย่าทำอย่างนี้อีกต่อไป อย่าทำอย่างนี้เลย สักวินาทีเดียวก็อย่าอยู่ในตาราง นั่นคือนรก ถ้าลูกทำผิดเราก็ให้โอกาสแล้วต้องคุยกัน ให้เขาเข้าใจเรื่องปัญหาที่ ตามมาทีหลัง เด็กทุกคนนะที่โดน โดนไก่เกลี่ยวันนั้นดีหมดทุกคนเลย ตั้งตั้งแต่วันนั้นมาตั้งสามปีแล้วไม่ไม่เคยสร้างพฤติกรรมเลย ต่างคนต่างก็แยกทำมาหากินต่างคนต่างก็มีครอบครัวกันไปแล้ว ครับสมบูรณ์แล้ว ลูกชายผมก็มีครอบครัวแล้ว
กฎหมายจัดการแล้วมันก็ได้ถ้าก็เราแต่ป้าไม่ชอบนะถ้าตกลงกันได้มันจะดีกว่านะ เราอยู่กัน ไปมาหาสู่กันดีกว่าใช่ไหม มีอะไรก็พึ่งพากันได้อยู่ใกล้กันดีกว่าไปขึ้นโรงขึ้นศาลมันดีกว่าเยอะนะ
อับจนก็ไปโรงรับจำนำขัดใจก็ไปโรงรับจำนำอับจนก็ไปโรงรับจำนำขัดใจก็ไปโรงรับจำนำจับเข่าคุยกัน เพื่อสัมพันธ์อันดีงาม เพื่อสัมพันธ์อันดีงาม เพื่อสัมพันธ์อันดีงาม
โอ้โหในมุมมองของพวกเราเนี่ยเรื่องไก่นี่อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆนะครับ